แบมเผยเป้าหมายคือแชมป์โลกเพียงหนึ่งเดียวในพิกัด 115 ปอนด์ โดยล่าสุดนั้นเจสซี่ โรดริเกซอดีตแชมป์2พิกัดรุ่นได้ออกมาเปิดเผยถึงเป้าหมายล่าสุดของเขาว่า เป้าหมายของผมคือการเป็นแชมป์อย่างไม่มีปัญหา ด้วยน้ำหนัก 115 ปอนด์ ผมจะอยู่ที่พิกัดนี้อีก 2-3 ปีข้างหน้า ผมยังมีเวลาอีกหลายปี วงการมวยโลกจะได้เห็น แบม โรดริเกซกล่าวสำหรับทางแบม เจสซี่ โรดริเกซเขาจะมีโปรแกรมขึ้นชกชิงแชมป์โลก WBC ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทกับทางฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาซึ่งเป็นแชมป์โลกในวันที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ฟู้ดปรินท์เซ็นเตอร์ในเมืองฟินิกซ์รัฐแอริโซนาประเทศสหรัฐอเมริกา ถ่ายทอดสดทางเดอะโซนสำหรับทางฮวน ฟรานซิสโก เอสตราดาโดยในตอนนี้เขาถูกวางให้เป็นรองทางแบม เจสซี่ โรดริเกซอยู่ และเขาก็ได้ให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่า ผมไม่ได้ใส่ใจกับเรื่องนั้นเลย มันไม่ได้มีปัจจัยอะไร ผมสามารถเป็นฝ่ายแพ้เขาได้ ผมคาดหวังว่าวันนั้นจะมีเอสตราด้าที่ดีที่สุด มันจะเป็นการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยม เอสตราด้าบอกกับ boxingscene.com นั่นเอง